สวัสดีค่ะเอฟ
เอาอาหารแล้วมานั่งก่อน
ซี tukta saowsuphan channel นะคะตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเราจะมีการขอบพระคุณคุณแม่และท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวนะ
งานตุ้มโฮมนะคะ
อ่า เอารับอาหารกันอย่างเรียบร้อยนะครับ นะครับ หยิบ เท่าที่ท่านทานได้มาวางที่วงนะครับ
ไม่หมดแน่นอนค่ะทนายวันนี้อาหารเพียบ
แล้วก็ลงมานั่ง อ่ะ ผมผมว่าหมดนะ นะครับผมว่าหมด เยอะครับ
เยอะค่ะคำว่าไม่หมดของเราคือว่ามานั่งก่อนเอาที่
อ่า
โนน่าโนน่า
อย่าอย่าตุนกลับบ้านนะครับ ขอให้กินในนี้พอก่อนนะฮะ
เอาไปที่ไม่ซ้ำกัน
ให้พอก่อน
นั่นที่กองอยู่อ่ะ
กินให้พอก่อนยาวกลับไปเลยครับ นะฮะ นะครับ เอาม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 าใส่ที่วงเลยครับ มาตั้งที่วงเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ
รับแล้วมานั่งที่วงนะครับ ผมจะได้เริ่ม
ยูทูบเบอร์และเอฟ
บางทีจะเริ่มแจกของหรือแจกรางวัลนะต้องรีบมานั่งก่อน
ซีมารับอาหารไปทานงานตุ้มโฮมนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เข้ามานั่งในเสือใครเสือมัน
นี่ค่ะ
เว้นระยะกันนิดนึงนะฮะ เว้นระยะเสือกันนิดนึงสักเมตรหนึ่ง อ่า ท่านใส่รองเท้าเข้าไปท่านเหยียบเข้าไปต้องมีด้วยนะครับอาจารย์ นะครับ เว้นระยะนิดนึง เสือถอยลงไป
ว้าวเอายำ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 
ห่างกันสักเมตรหนึ่ง นี่คนฉลาดต้องคนนี้ครับนี่เห็นไหมครับ
ยำนี่ของโปรดเลยค่ะ
จองที่นั่งก่อนนะครับอาหารเพียบพร้อม
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเวที
อ่าเห็นไหมครับ นี่
เดี๋ยวกิจกรรมเราจะมีแบบ
อ่าเชิญเลยนะครับ
ใครใกล้ถึงก่อนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาเลย
เพราะนั้นด้านหน้าต้องมาก่อนเลยนะคะ
อาจารย์นักดนตรีรอรออยู่นะครับ รอขับกลองนะครับ
สงสัยจะต้องไปข้างหลัง
นะฮะ
ข้างหน้าแน่นค่ะ
นุ่มนิ่มบอกว่าส้มแม่ไปเอาคงไม่ได้ทานวันนี้ไปเลย
รีบไปรับอาหารนะครับ
ได้ข่าวว่าเขาไม่ทานอาหารเย็น
อ่ะเหรอ
เขาไม่ทานอาหารเย็นนะคะคุณแม่
แต่ทานอาหารดึก
ขออนุญาตถ่าย
มันกินมันกินตอนเที่ยงคืน โอเค ช่วยได้ไหม นะฮะนะครับ อ่า นี่ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศรับอาหารไปทานนะคะ
พี่ เอ่อมันยังมีขาตั้งกล้องอยู่สามตัวนะเห็นไหมเห็นแล้ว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 นะครับ
ว้าว
นะครับ ไอ้ไอ้ถุงกระดาษนั่นไม่เกี่ยวนะ
ว้าวมีหมูหันด้วยค่ะ มีหมูหันด้วยค่ะ
ไอ้ถุงนะ
รอหมูหันนะคะหมูหัน
อ่ะจับจองเลยครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ยที่นั่งไม่พอนะที่ดูนะ
หมูหันนะคะ คนหั่นค่ะ
นะเอาเสืออาจารย์มาทางนี้ได้อีกครับ
คนหั่นหมู
สักแถบนึงครับเสือเสือเขาสักแถบนึงไหมเสือไหม นะครับ
หมดหรือยัง
อันนี้กล้องใครครับกรุณาเอาออกจากบริเวณงานด้วย ขอขอกรุณาเอาไปอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ไม่ใช่อันนู้นครับอันนู้นครับแม่อันนู้นนะ ของผู้ใดผู้ใด นะครับ เอาไปอยู่ข้างๆให้หมดเลย
รอหมูหั่นค่ะรอหมูหั่น
วันนี้ทางทีมมั่งมีนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลัก
ของโปรดเลยค่ะเนี่ย
นะครับ แล้วก็วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ ยู ที แซด วันนี้มีโปรสามขวด
คน คนที่หกค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โปรสามขวดสามกระปุก
ต่อคิวค่ะ ต่อคิวค่ะ
อันนี้นะครับ
สองพัน
ต่อคิวค่ะ
เจ็ดร้อยบาท
สองพันเจ็ด
ต่อคิวรอหมูหั่นนะคะ
ปกติมันต้อง
เราต้องมีระเบียบ
สามพัน ใช่ไหม
ห้าพันกว่าค่ะ
ห้าพันนะครับบอกอ่ะ ปกติอ๋อมันมีมันมีอะไรเสริมเข้าไปครับ
มีกล่องผ้าไหมค่ะเราให้กล่องผ้าไหมด้วยใช่ค่ะ
นะครับ อ๋อมีกล่องด้วย นะครับเป็นเซ็ตสวยหรูเรียบง่ายด้วย
อันนี้เขาเข้าแถวเอาหมูหันอันไหนนี่เหรอ
ดูสวยมากนะ
หมูหันค่ะ
ด้านหน้า
โอเค นะครับ
หมูหัน
ท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือทางไลฟ์สด
หันหมู หมูหันหันหมู
นะครับสามารถ สั่งจองได้นะครับทาง
สั่งได้ ผ่าน YouTube
นะผ่านทางแอดมินอะไรครับแอดมิน
ใช่ค่ะแอดมินโดยตรงนี่นะคะ
นะ routine
ใช่ค่ะ
z ch นี่นะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับไลน์นะครับไลน์ไลน์ at routine
ค่ะ
z
แล้วตัวนี้มีทีม
เอฟ ซีของ
ch
ที่มีหมูหันนะ
ใช่ค่ะเอฟ ซีของยูทูบเบอร์ท่านไหนนะคะสั่งไข่ยูทูบเบอร์ท่านนั้นไปนะคะเอ่อเราก็จะได้เป็นยอดของยูทูบเบอร์ท่านนั้นนะคะแล้วทุก
มีหมูหันด้วย
คุณแม่
การสั่งซื้อ ทุกการสั่งซื้อ เราก็จะช่วยลุงพลป้าแตนด้วยทุกกล่องนะคะ
นะ
ช่วยกันนะคะ
อ่ะคุณแม่จินตนาอย่าเพิ่งกลับนะครับแม่จินตนายังอยู่ใช่ไหม
คุณแม่ยังอยู่ค่ะคุณแม่
นะครับอ๋อโอเคนะฮะนะฮะ
ทานอาหารก่อนดีดีจังเลยค่ะ
อ่ะที่นั่งไม่น่าจะพอผมรู้แล้ว ต้องเติมอีกแถวหนึ่ง เจ้าหน้าที่มีสักแถวไหม เอาเสือออกมา เอาเสือออกมาครับ นี่เอาเสือตรงกลางออกมามามาปูแถวข้างหน่อยครับเจ้าหน้าที่เพื่อนช่วยหน่อย อ่าคุณภาสพลนะช่วยหน่อย เอาเสือออกมาครับ
เสือตรงกลางนะคะเอาไว้
เสือตรงกลางที่อยู่สามสี่แผ่นเนี่ยออกมาตรงกลางเลยครับอ่าออกมา อ่าสองมือสิ ไปไหนอ่ะช่วยหน่อย นะครับ นั่นแหละนั่นแหละได้วงหนึ่งนะเฮ้ยตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามา
ขอริมค่ะขอริมค่ะ
ขอริมขอริมริม ช่วยหน่อยนะครับช่วยคนละมือละไม้หน่อยนะครับพี่ นะครับอ่าดึงออกมาดึงเสียงมาอีก
บอลครับบอลเอาแบบตรงแนวลึกเข้าไปครับ
แนวยาวแนวยาว
เดี๋ยวหนูไปถ่าย
แนวลึกเข้าไป
อ่า
ที่หมูหัน
ครับ
แนวยาว
แป๊บเดี๋ยวกลับมา
ต่อเนื่องไปเลยค่ะ
มันจะได้เพิ่มได้อีกวงสองวง รับอาหารนะครับอาหารดีมากนะครับมีปลาส้มด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
เห็นบอกมีปลาส้มจากร้านเอ่อ ลาบฝีเมืองบายพาสด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ